Hello สวัสดี อยู่ผมดีเจ FahRenheitZ และนี่คือรายการ SecondzCastGaming Hello สวัสดี อยู่ผมดีเจ FahRenheitZ และนี่คือรายการ Second โอ้ย อะไรดำๆเมื่อกี้ <laughs> ทีวี โอ้ยกดผิดเลย และนี่คือรายการ SecondzCastGaming นะครับโหเกือบไปทวิตบอร์ดแคสแล้วไหมล่ะ สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ รถไฟนะครับ มาแนะนำกันว่า จะทำไงดีว่ามันจะประหยัดขึ้นหรือเปล่า มันก็ประหยัดแหละ แต่มัน <laughs> เอาจริงถ้าคนแบบไม่มีงบมากๆก็เปลืองนะ <laughs> เราก็ไปโยนครับว่าเป็น trick อะไร นี่เป็น <laughs> pixel art 2อันใหม่นะครับ <laughs> โอ้ย เกือบตาย ก็เป็นสองอันใหม่ล่าสุดนะครับตั้งไว้ใหม่ แล้วก็ มีพวก โคมไฟเนี่ยปิดตอนเช้าเปิดตอนกลางคืน บางคนมันก็เอา redstone มาดันให้มันติดนะอันนี้ก็ประหยัดงบครับ แปะแค่นี้พอ <laughs> อันนี้เป็นรางเป็นสถานีรถไฟนะฮะซึ่งต้องใช้ Ender Pearl ในการขึ้นนะครับ ซึ่งมันลำบากมาก ก็คือ อยากพิเรนไง ปีนขึ้นดีๆไม่เอา ต้องโยน Ender Pearl มาข้างบนนะนี่ มันจะขึ้นมาข้างบนให้นะครับ โดนใบบัวมันก็จะแปะใช่ไหมเราก็จมน้ำโอเค ที่หยิบมา2อันนี้กันพลาดไม่ใช่เลย <laughs> อันนี้คือรางรถไฟที่สร้างมาแล้วส่วนหนึ่งนะครับ มีรถนะฮะ <laughs> สร้างมาแล้วส่วนเดียว ก็คือบางคนเนี่ย เอ้ย พี่ ไอ้ redstone เนี่ยมัน ไอ้รางรถไฟเนี่ยมันไปได้ประมาณ 7-8 ช่องนะ10กว่านับหน้าหลังใช่ไหม ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันกี่ช่องอ่ะ แต่ว่าแบบ ถ้าแบบจะประหยัด redstone torch อะทำยังไงครับ แบบ ให้แปะเหี่ยวแล้วยาวยาวไปสุดนู่นเลยกี่เท่าไหร่ก็ได้ อันนี้คือวางไว้ก่อนแล้ว เดี๋ยวเราออกในการถ่ายทำแป๊บหนึ่ง <laughs> เป็นตรงนี้เป็นสะพานที่อนาถมากฮะ ทำมาตกกี่รอบก็ไม่รู้นะ ผ่านบ้านเก่าแล้วนะเว้ยเขาบอก บ้านเก่าอยู่ไหนวะ เดี๋ยวพาไปดูบ้านเก่า บ้านหลังแรกเลย แรกเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ มันอยู่ตรงไหนวะ ผมเห็นร่องรอยมันอยู่ฮะ ร่องรอยแบบ อารยธรรมของบ้านหลังแรกนะฮะ ดูที่มันจะ อยู่แถวนี้หรือเปล่า อันนี้นี่คือตรงไปเป็นหมู่บ้าน NPC นะฮะ ก็ยังทำไม่เสร็จเพราะขี้เกียจ อยู่ไหนวะ โอ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้โห แหลกทีนี้ <laughs> เกือบตาย <laughs> อ๋อ ไม่เห็นเจอเลย ทำไมเจอหมู่บ้าน NPC แล้ววะ โห โคตรพลาดอะ หาไม่เจอ อ๋อ นั่นไง นั่นไง เห็นไหมฮะ นั่นน่ะ เห็นไอ้ก้อนนั้นไหม ไอ้ก้อนตรงนั้นน่ะ นั่นน่ะ ตรง cursor รูปโบกที่ผมชี้ไปเนี่ย นะ ก้อนนะ บ้านหลังแรกผม <laughs> ใครดูโอ้หิว <laughs> ใครดูคงมาจำได้ไหมครับว่าบ้านอนาถขนาดไหน พอมาสร้างบ้านใหญ่ๆก็อนาถอีก creeper ระเบิด เป็นอะไรที่อนาถมากครับหาแรกๆรู้สึกจน ในงบทองผมก็มีอยู่แค่นี้นะฮะมีอยู่19อัน ไม่ได้มีแค่นี้หรอกผมก็เก็บไว้ซ่อมชุดหมวกทองอะไรบ้างเนี่ยชอบใส่หมวกทองไงก็เก็บไปซ่อมบ้าง เรามาเริ่มเทคนิคของเราเลยดีกว่าฮะนอกเรื่องมาหน้าเลย สมมติเราแปะไปนะครับแปะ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  แล้วตรงนี้คือ จุดสิ้นสุดนะครับตรงนี้คือจุดสิ้นสุด ยังไง เรามาดูฮะโอ้ย สมมุติ เราแปะไปใช่ไหมครับเนี่ย แล้วเราต้องการให้มันแบบทีเดียวอันเดียวสุดถึงนู่น ใช่ไหม แบบประหยัด redstone torch บางคนบอกโอ้พี่ redstone มันหายากมากๆก็เลยแปะอันเดียวพอ ก็มีเทคนิคนะครับให้เรานับช่องตั้งแต่ตรงนี้ไปฮะ เนี่ย1 2 3 4 5 6 7แล้วปักช่องนี้ช่องหน้ามันแปะ แล้วเราก็ เอาตรงนี้ออกไปนะครับปึ๊บ ดังนั้นเนี่ยให้เราเดินไปครับตรงนี้เป็น1 2 3 4 5 6 7ปึ๊บแล้วเราก็ตีข้างหลังออกครับแล้วสังเกตว่าข้างหลังของเราจะไม่เป็น มันจะไม่ดำอย่างเงี้ยดำโอ้ไม่มีตัวอย่างด้วย <laughs> เดี๋ยววิ่งไปเอาตัวอย่างกัน โอ้ ลำบากเหมือนกันเนี่ยทองไม่ค่อยมีว้าวโอ้ แรงเกือบพัง สังเกตว่าเนี่ยถือเนี่ยมันจะไม่ดำอย่างเงี้ยไหมฮะเนี่ยมันจะไม่ดำอย่างเงี้ย เราสามารถทำได้เรื่อยๆจนกว่าจะ แบบผมจะทำรางทองถึงนู่นเลยก็ได้แบบ ขี้เกียจแบบเปลี่ยนรางแบบประหยัดประหยัดเงี้ยก็ทำยาวๆไปเลยก็ได้ เดี๋ยว สักครู่โอ้ไม่ โอ้ ไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้ยตะกี้ตกรางครับเดี๋ยวก็คือมีบางคนสงสัยครับว่าเฮ้ยพี่มันเป็นอย่างนี้มันบั๊กหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะครับว่ามันบั๊กหรือเปล่านะพี่นะพี่ดูดีๆนะ ก็ไม่ต้องสงสัยครับว่าเพราะว่ามันบั๊กหรือเปล่าผมอันนี้ก็ไม่รู้ครับอาจจะเป็น เทคนิคก็ได้เทคนิคหรือว่าบั๊กก็ได้นะครับบางคนสงสัยพี่แบบเฮ้ยพี่มันแดงก็จริงนะแต่มันจะวิ่งไปหรือเปล่า ก็อันนี้ก็ไปคามาเพิ่มแล้วเนี่ยเป็น25 อันก็ได้มันนิดนึง ก็มีส่วนหนึ่งที่แปะไปข้างบนแล้วมั่ง ว่างๆนะ เราก็แปะไปเลย แปะแม่งตรงนี้แหละลองกัน เอาไว้สุดเอา เอาไป เอา เรามาย้ำวิธีทำอีกรอบนะฮะ แปะตรงนี้ แล้วก็นับ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วช่องที่ 7 ตรงเนี้ย ก็นับไปอีกช่องหนึ่ง แล้วก็ 8 ก็คือแปะ 8 ช่องนั่นแหละ ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 ก็คือนับช่องที่ วางท็อตด้วยนะครับ เป็น 8 ช่องแล้วกันเนาะ ในจำง่ายๆ 1 2 3 4 5 6 7 8สมมติ ถึงทางสุดทำไง ก็แค่ อุ้ย ทำไงดี ดิน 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 ก็แค่ปักไว้ตรงนี้แล้วก็ตีออกครับ <laughs> ก็ได้รางรถไฟที่ประหยัด redstone torch นะฮะ แต่ก็เปลืองทองอยู่ดีนะครับ สมมติว่าแล่นได้หรือเปล่า สงสัยก็ไป แวว แล่นได้ปกตินะฮะ เร็วด้วยนะครับ แล้วถ้าเป็นอย่างอื่นนะเป็น Minecraft Chest ไว้ใช้ส่งของก็ได้แบบข้ามเขายาวๆอย่างเงี้ย ก็แปะเป็นทางเส้นเดียวใช่ปะให้มันสวยๆอ่ะ ก็แปะไว้อันเดียว มอนก็ไม่เกิดทับด้วย เพราะมอนจะไม่เกิดบนรางรถไฟนะครับ แล้วก็เฟี้ยวไป แวว แล้วถ้าเป็น Minecraft with Furnace นะ แวว ก็คือแล่นหมดนะครับ แล้วถ้าเป็น Minecraft with Hopper ล่ะ แวว ก็ยังแล่นนะครับ แต่ถ้าเป็นอันนี้นะ โอ้โหอันตราย อุ้ย <laughs> โดนเพื่อนไล่มานะแวว ปุ้ง ไม่ระเบิดนะครับ เพราะถ้าระเบิด โอ้ดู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 อ้าว ระเบิดมันต้องกระทบกับของแรงๆนะฮะ ของแบบพวกรถรางเงี้ย แล้วก็ทุกคนได้เห็นนะฮะ <laughs> ก็ต้องระวังกันหน่อยดีนะ มี Blast Protection 4 นะครับ โอ้โห ระเบิดบูมเลย ยิ่งถ้าเป็น Minecraft with TNT เนี่ย แรงระเบิดนี่จะ ถือว่าแบบร้ายแรงมากฮะ damage นี่ยังหนัก โอ้โห ดอกไม้กูกระเด็นหมดเลย ซ่อมดอกไม้นะฮะ ก็คือ คลิปนี้เนี่ยจะเป็น มันไม่มีประโยชน์สำหรับที่จะสร้างใน แบบ survival หรอกครับ เพราะว่า เราก็แบบใช้อยู่แล้ววะ ใช้ redstone แบบมันก็เยอะอยู่แล้วนะเวลาขุดเจอนะ ก็คืออันนี้ที่มาสอนเนี่ย เอาไว้ใช้สร้างใน Adventure Map นะครับ แบบทางยาวๆอย่างเงี้ย ไม่ต้องให้ไม่อยากให้มีหลายๆทางครับ แบบ บอกข้างๆแบบที่ปักอ่ะ ไม่เอา ให้เราก็จะใช้แบบนี้ได้ ให้มันง่ายๆหน่อยแบบว่า โอเคครับ สำหรับ Survival นี่ก็แนะนำให้แปะงั้นไปแล้วกัน มันเปลืองทองฮะ อันนี้เป็นทริคน่าสนใจก็เลยมาแนะนำครับ แล้วก็ เวลาลองอย่าลองกับ Minecraft VNTT นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับ part นี้ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าวิหันหลังหา creeper อ้าว <laughs> map ไม่โหลด เดินไปหน่อยเดินไปหน่อยอิงอุ้ยอุ้ยอ้าวอ้าว พังพัง อ้าว พัง <laughs> ก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ